เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผม อยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกมใหม่เกม Weapon Mastery นะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้เกมตัวเกมเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมซึ่งเป็นเกม NFT นะ อันนี้ไม่ใช่เกมทั่วไปครับผมเป็นเกม NFT นะ ก็ใครสนใจก็ลองมาฟังข้อมูลก่อนได้นะครับ โอเคครับผมมาสำหรับเกม Weapon Mastery เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเกมไว้ให้เผื่อใครสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นได้เนี่ย มันต้องมี 2 กระเป๋านะครับ ก็คือกระเป๋า MetaMask กับกระเป๋า Bitkub Next นะ พี่ครับทำไมต้องมี 2 กระเป๋าเลย ก็คือเวลาเชื่อมต่อกระเป๋าตรงนี้นะครับผมมุมขวาบนเนี่ย คือมันจะเป็นกระเป๋า MetaMask อย่างเดียวนะครับผมก็คือมันจะรันได้แค่บน Bitkub Chain หรือ Binance Smart Chain นะ แต่ Binance Smart Chain ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับผม ที่รันมีแค่ Bitkub Chain ที่เปิดนะ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็ต้องมีกระเป๋า MetaMask นะครับผม ส่วนกระเป๋า Bitkub Next เนี่ย มีไว้เพื่อซื้ออาวุธหรือของจากไอ้ Bitkub NFT นะ เพราะว่าจะมีขายอีกประมาณวันที่ 30นะครับผม เขาจะมาขายอาวุธอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งรอบก่อนหน้านี้ก็มีคนซื้อไปแล้วนะ ซึ่งค่อนข้างขายหมดเร็วนะครับผม ก็คืออาวุธพวกนี้มันจะเอาไว้สำหรับเล่นเกมนะครับผม แต่ประเด็นคือว่าของแพงสุดในอาวุธเนี่ยมันอยู่แค่ระดับ rare นะครับผม มาเดี๋ยวผมข้ามมาให้ดู มาเดี๋ยวข้ามไปนะครับผม เดี๋ยวตัดให้ดูเลยดีกว่านะครับผม โอเคเนี่ยครับผม คือ item ที่ดีที่สุดมันยังอยู่แค่ระดับ rare นะครับผม แต่ว่าของที่ดีที่สุดในเกมอ่ะมันอยู่ที่ระดับ master นะ ก็คือถ้าเกิดเทียบกับเกม Morning Moon ที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่ก็น่าจะระดับ Relic นะครับผม ก็จะมีไล่ตั้งแต่ Common Great Rare Epic Legendary แล้วก็ Master นะ ก็คืออาวุธพวกนี้ก็คงจะไล่ระดับความโหดตามเป็นปกตินะครับผม ถามว่าอาวุธพวกนี้เอาไว้ทำอะไร อาวุธพวกนี้มันจะเอาไว้ขุดเหรียญใน dungeon นะครับผมก็คือ dungeon ตอนนี้ไม่เปิดแค่อันนี้นะ เนี่ยเราสามารถเอาอาวุธเนี่ยไปลงเพื่อขุดเหรียญได้นะครับผม ถ้าให้เปรียบเทียบกับเกม Morning Moon แบบเห็นภาพก็คือ เหมือนเอา Rocky Rocky หรือว่า Aussie Aussie เนี่ยครับไปลงตามฟาร์มเพื่อขุดเหรียญนะ คราวนี้มันก็จะมีโอกาสได้เหรียญ U-turn กลับมา return กลับมานะครับผมแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องลงเราใช้เวลาเท่าไหร่ หรือว่ามันจะขุดได้เลยหรือระบบการเล่นเนี่ยมันจะยังไงนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมอ่านดูในตอนเนี้ยมันจะเป็นการที่เราลงการ์ดไปเพื่อขุดเหรียญออกมานะครับผม คือเราแค่ลงการ์ดไปแล้วก็มีการอาจจะมีการผสมการ์ดเพื่อให้ได้การ์ดออกมานะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนี้ก็มีวิธีการเล่นบอกนิดๆหน่อยๆจากเพจของ เกมเองนะครับผมก็คือเขาจะบอกว่าเราสามารถผสมอาวุธเพื่อให้ได้อาวุธที่เก่งขึ้นมาได้ คราวนี้เนี่ยอาวุธเนี่ยเราก็เอาไปลง dungeon แล้วก็จะมีรางวัลตอบแทนเป็นเหรียญของ W Coin ก็คือเหรียญของเกมเขานะครับผม ส่วน10อันดับอาวุธที่ทรงพลังที่สุดใน dungeon รับรางวัลพิเศษเนี่ยอันนี้อาจจะเหมือนรางวัลประจำอันดับของเกม Morning Moon Village ที่ มันจะมีแจกพวกของตกแต่งเป็น พวกไอ้ปืนฉีดน้ำกระเป๋าตาม season อะไรเงี้ยก็จะมีผู้เล่นที่ได้ไปนะครับผมอันนี้ถ้าเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพก็ มันจะประมาณนี้นะครับผม ส่วนในตอนนี้มันมองว่าคุ้มค่าไหมผมยังตอบยากนะครับผมเพราะว่า ตัวเกมมันยังเปิดมาให้ดูน้อยมากครับผมแล้วก็สายฟรีเนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะสายฟรีคือแบบหมดสิทธิ์เล่นเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเพื่อนๆต้องยอมจ่ายตังค์หน่อยนะครับผม ส่วนความ return rate จะคุ้มค่าไหมตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า ใครกล้าเสี่ยงหรืออยากลองเล่นเนี่ยก็คือน่าจะควรลองตั้งแต่ช่วงเนิ่นๆเนี่ยแหละครับผมเพราะว่า ความเสี่ยงอาจจะยังไม่เยอะมากนะ เพราะยิ่งถ้าเกิดสมมติปล่อยให้นานเข้าอะ โอกาสผู้เล่นที่จะมีอาวุธระดับสูงเนี่ยมันจะมีเยอะขึ้นนะครับในตอนนี้เพื่อนๆมีได้มากสุดก็แค่ ระดับ rare นะครับผมเพราะว่า มันคือต่อให้เพื่อนๆเปิดได้ของดีสุดเนี่ย <laughs> มันยังเป็นแค่ rare หรือต่อให้ได้ของจาก การแจกไอ้ตามเพจมันก็ยังแค่หยิบมือผมว่ามันยังไม่มีคนหรอกที่ จะผสมของให้ได้ระดับ master หรือ legend อย่างโดยไวครับเรื่องเกมมันเปิดมาไม่กี่อาทิตย์เองอะตั้งแต่ผมมาดูมานะครับผม ถ้าใครอยากลองดูก็น่าจะช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า ลองแล้วมันไม่คุ้มค่าหรือเพื่อนๆคิดว่ามันเสี่ยงก็จะรอดูก่อน แบบหลายๆคนก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดลองแล้วมันขาดทุนก็บอกได้คำเดียวครับว่า กรี๊ดสิครับ กรี๊ดออกมานะ อย่าไปเก็บมันไว้นะครับผม โอเค เราเล่นนะครับเพื่อนๆอ่ะ โอเคก็คือตัวหลักๆเกมเนี่ยอาจจะมีการวางกลยุทธ์การลงการ์ดนะครับผมเพราะว่ามันจะมี การผสมการ์ดเพื่อเป็นระดับระบบธาตุระบบ การโจมตีระยะไกลระบบการโจมตีระยะใกล้จากการดูรายละเอียดการ์ดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะ เนี่ยจะมี Rare Magic Melee นะครับผม มี Great Magic ก็คืออาจจะมีการยิงเวระยะไกลกับเวระยะใกล้ตามแบบของอาวุธนะ แล้วก็อาจจะมีระบบธาตุในหลายๆอาวุธนะครับผม อาจจะเป็นค่อนข้างซับซ้อนนะแต่ตอนนี้ผม ยังมองว่าผม ส่วนตัวผมอาจจะยังไม่ลงไปในตอนนี้นะครับผมอาจจะรอดูไปก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่เห็นความคุ้มค่าที่ผมจะลงเข้าไปเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันยังไม่ได้ออกไม่ต้องออก action เยอะในอะไรในการเล่นมากครับผมอาจจะต้องวางกลยุทธ์ ในการลงการ์ดอะไรเงี้ยมั่งแต่ว่าหลักๆคือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ นอกจากการผสมอาวุธ แล้วก็หาอาวุธโหดๆมาเพื่อไปลง dungeon แล้วก็ เอาเหรียญ W coin ออกมา แล้วก็รอรับรางวัลอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยยังไม่ได้สนใจมากนะ แต่ก็เลยลอง เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พักไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่า ผมก็แค่ลองแชร์สิ่งที่ไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆรับทราบรับรู้กันนะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครคิดเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม